ในที่สุดครับผู้ชมวันนี้นะคะผมมาว่างสักทีก็คือแบบวันนี้นะคะเป็นวันอังคารเป็นวันที่คาบเรียนน้อยที่สุดเนาะแต่อาทิตย์หน้าผมไม่ว่างนะอาทิตย์หน้าผมไปเรียนเรียนที่โรงเรียนแล้วตอนนี้คืออาทิตย์นี้จะเรียนออนไลน์ที่บ้านเนาะโอเคครับท่านผู้ชมนะวันนี้นะคะผมจะไปหาเอ่อ glowing squid นั่นเองนะผมหรือว่าปลาหมึกเรืองแสงนั่นเองนะขึ้นรูป อ่ะหน้าตาน้องจะแบบเป็นสีฟ้าๆออกเรืองแสงอย่างนี้นะฮะซึ่งไอปลาหมึกเรืองแสงเนี่ยผมจะเอาน้องมาเลี้ยงที่บ้านเนาะเพราะน้องน่ารักฮะถ้าเกิดแบบเราเจอน้องเยอะๆแล้วก็จะฆ่าน้องทิ้งเนาะเพราะว่าน้องมันมันเป็นแหล่งทรัพยากรปลาหมึกที่ดีมากๆเลยฮะแหล่งทรัพยากรของน้องก็คือแบบน้องก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ทุกผู้ชมนะฮะปลาหมึกตัวนี้มันมันสามารถไอถุงหมึกของมันอะมันสามารถย้อมสีป้ายให้ป้ายมันมันเรืองแสงได้ก็แค่นั้นทุกผู้ชมแต่ผมจะเลี้ยงน้องนะฮะ โอเคปะต้นนี้ผมได้ถอนต้นอาซาเลียไปแล้วมันเกะกะแบบนี้มันดูสวยกว่าอีกเนาะโอเค ซึ่งเราจะหาน้องหมึกเรืองแสงที่ไหนฮะเลวีนทุกผู้ชม ปะ น้องหมึกเรืองแสงจะอยู่ที่เลวีนฮะเพราะเกิดใกล้ๆกับออสโลโตเลยนั่นโลมา เนินกาเวลใต้ทะเล เอ๊ะ มีอะไรไหมนะ ยังไม่มีอะไรฮะตรงนี้เป็น biome deep ocean ทะเลลึก นั่นอะไรอะ นึงนะ นั่นอะไรอะนึงนะ นั่นอะไรทรายเฉยๆป่ะ ใช่ทรายเฉยๆ มันก็ต้องมีสักที่หนึ่งแหละทุกคน นั่นเลวีนใช่ไหมตรงนี้เลวีมีเลวีนฮะจึ๊บ เลวีน เลวีนใต้น้ำอ่ะนั่นไงเจอสักทีอู้สวยสวยสวยมาก เจอแล้วฮะทุกคน มานี่ ว้า ไปเร็วหมึกเรืองแสง หนีมากับพ่ออ้อ มาดิอย่าติดดิพี่หมึก ขุด ขุดขุด โอ้ยกำจัดไอ้เจ้านี่ก่อนดิ ปลาอยู่นั่นแหละอือ อือ หลุดไปตัวหนึ่ง หลุดไปสองหลุดไปตัวหนึ่งฮะ ชึบ มันไม่มีไทเดนซอมบี้ใต้น้ำคือกากไปเลยทุกคน ขึ้นมา ขึ้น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 อือ ขึ้นดิฮะขึ้นอือเจอสักทีวู้ฮู้ เจอสักที มาดิ อยู่บนใต้น้ำมาชั้นห้าวชึบ ต้องชาร์จฟึบ ฟึบ แล้วก็ฟึบไม่ตาย ฟึบอ่ะ mission complete โอ้ทำไมมันแต่ทำไมมันเง่ยอย่างนี้นะแล้วเราก็ขับน้องกลับบ้านเลยฮะน้อง ไม่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องตัวนี้ต้องอยู่ในน้ำต้องจมต้องจมน้ำไม่งั้นน้อง งั้นน้องอันนี้ กลับทางไหนใช่ไหมจำได้ไหมทุกคนทิศตะวันทิศตะวันตกทิศใต้ก็ทางนี้ฮะกลับทางนี้ไปเลย น้อง น้องตามมาไหม เอาน้องหลุด โอ้โห ขับเร็วไม่ได้ฮะ รู้สึกว่าขับเร็วไม่ได้ เชือกผม จึ๊บ จึ๊บ ขับเร็วไม่ได้หรอ ถ้าขับเร็วไม่ได้ก็ ก็ไม่เป็นไร ไปช้าๆ ตัวหนึ่งอยู่ไหน ตัวนึงอยู่นี่ อ่ะ แล้วเราต้องทำไงฮะ ผมว่าเราต้องว่ายน้ำไปว่ะทุกคน บ้านะ มันฆ่าหมึกผม โถ่เอ้ย อยู่ไหน โอ้ ตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนู้น ตรงนู้น โถ่เอ้ย มันฆ่าหมึกผมฮะ จะไม่กะว่าจะไม่ยุ่งมันแล้วนะ มาดิ หมึกของผม ผมอุตส่าห์หาเป็นปี เป็นตั้งนาน โอ้ย เหลือสองตัวเลยเนี่ย อือ อือ หมึกเรืองแสงผมตายซะเถอะไอ้ซอมบี้ ป่ะ โอ้ยเสียดายอ่ะ เหลือ เหลือเท่านี้ และนี่ก็คือไอเทมที่เขา drop ฮะ Glow Ink Glowsquid Ink โอ้ย ผมเริ่มจะเกลียดดาวแล้วดิทุกคน เหลือสองตัวเลยอ่ะ เมื่อกี้น่าจะได้สามตัว เสียดาย very sad ฮะ เผลอๆแบบอาจ อาจจะ อาจจะไม่เหลือด้วยซ้ำมั้ง ถ้าเกิดผมยังไม่กลับบ้านเร็วๆ โอเค พักสุขภาพต่อ ในที่สุดก็ถึงสักที ผมใช้เวลาราวๆครึ่งชั่วโมงทุกคน เกือบครึ่งชั่วโมงฮะในการลากนลากน้อนมาที่นี่นะฮะ ไม่รวมเวลาหาฮะ น้องหมึกเรืองแสง อ่ะเอ้ยน้องหลุดบางตัว น้องหลุดไป เอ้า น้องหาย นานี่ น้องหาย ทำไมเหลือตัวเดียววะ respawn ใช่ไหม น้อง respawn ฮะทุกคน น้องเหลือตัวเดียว จี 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 ฮะ น้องเหลือตัวเดียว หรือว่าน้องตาย หรือว่ายังไง นั่นธรรมดา โอ้ จี จี ฮะ น้องฮะ น้องตายทุกคน พร้อมกับเชือกของผมด้วย โอ้ย มันต้องไปเอามาใหม่ใช่ไหมเนี่ย เหลือตัวเดียวว่ะ โอ้ อะไรเนี่ย เชือกผมก็หายไปด้วยฮะ ใช่ เหลือตัวเดียวฮะทุกคน น้องตา น้อง น้อง น้องหายไปไหนอะ <laughs> โอ้ยแซดอะ น้องหายอะทุกคน แซดเลย น้องหายฮะ เหลือตัวเดียวเนี่ยแหละทุกคน ลากน้องใกล้ๆ น้องใกล้ๆหน่อย อะไรอะ เมื่อกี้ผม ผมเดินไปตรงนู้นแป๊บเดียวมันไม่น่า despawn ได้ดิ มัน despawn ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่าน้องโดนอันนี้ หรือว่าน้อง อันนี้ตายเหรอ หรือว่าแบบ โอ้ คือหมึกมันมีไอ้โง่ๆอย่างเงี้ย ก็คือมัน มันชอบโผล่มาบนผิวน้ำอย่างเงี้ยทุกคน แล้วมันก็ไม่กลับไปในน้ำ จากนั้นมันก็ตายโง่ๆฮะ โอ้โห เหลือแค่ตัวเดียว บ้ามาก เหลือแค่ตัวเดียวครับทุกคน ทีนี้เอาไงล่ะ ผมต้องเป็นผมต้องไปลากใหม่ใช่ไหมเออ แต่ไม่เป็นไรผมมันมีแหล่งหาอยู่ ตอนนี้ระหว่างผมลากตัวอื่นมา ตัวตัวส่งเสริมมา มันจะมีบางตัวอยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่เดิมอยู่ ยังมีบางตัวที่ผมยังไม่ได้เอามาอยู่ โอ้ย โอ้ยน้อง น้องอย่าตายโง่ดิ คือเป็นเป็นอะไรที่ตายโง่มาก คือมันมัน เออ ไม่ครับ อัปเดตหมึกให้มันตายโง่มากขึ้นฮะ จากเดิมที่จากเดิมที่ เอ ไอ ไม่ค่อยฉลาดอยู่แล้วนะฮะ ทำทางให้น้องก่อน โอ้ยเสียดายอ่ะ เออ ผมอุตส่าห์ลากมานานนะ แล้วสรุปคือน้องเหลือแค่ตัวเดียวครับผม จี จี ฮะ very sad เลย เหลือแค่ตัวเดียวฮะ ลากมา โอ้ย ใครบอกว่าหาหมึกเรืองแสงเป็นเรื่องง่ายๆฮะ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ทุกคน เอาหาหมึกเรืองแสงง่ายแต่จับมายาก ถามว่าผมยอมแพ้ไหมไม่ทุกคน เราต้องมีหมึกเรืองแสงอย่างน้อยหลายอย่างน้อยสองสามตัวในตู้อะไม่ใช่มีแค่นี้ฮะ อันนี้ขุดออก ขุดออก อ่ะทำตู้ให้น้องเลยฮะ ทำทางทำช่องทางก่อน น้องตายถือว่าน้องคือน้องหายไปไหนทุกคน ใครรู้คอมเมนต์นะฮะ คือผมลากน้องไว้กองไว้ตรงนั้นแล้วแล้วจู่ๆน้องก็ปึ๊บหายไปเลย โอ้โห น้องแบบหรือว่าน้องตายหรือว่าน้องตายเพราะ เอ ไอ ปลาหมึกหรือเปล่าฮะหรือว่าน้องเกยตื้นตายหรือเปล่าเพราะ เอ ไอ ปลาหมึกมันมันก๊อปกันมา เอ ไอ หมึกเรืองแสงกับปลาหมึกอะมันน่าจะก๊อปกันมานั่นแหละ เออผมต้องไปลากใหม่อ่ะวางนี่ทำทางก่อน ทำท่อก่อน อ่ะ น้องอยู่ไหน เอ่อ น้องก็หาย มีแต่เชือก โอ้โห อ๋อ หายฮะ น้อง น้องตายอีกแล้วเหรอ โอ้ย ผมต้องไปหาใหม่หมดเลยใช่ไหมเนี่ยทุกคน อ่ะ เหมือนชะตากรรมให้ผมรัด รัดไม่ได้ใช่ไหม ได้ หาใหม่ก็ได้ หาใหม่ก็ได้ไหมครับ แล้วทำไมน้องมัน น้อง respawn ง่ายมากเลยทุกคน จู่ๆน้องก็หายไปเลยอะ แต่ถ้า respawn มันก็น่าจะหายไปเลย เชือกไม่น่าอยู่ เอ๊ะ ผมนั้น นั้นก็ต้องลอง มันก็ต้องใช้ name tag แล้วทุกคน ผมกลัวน้องแบบหายไปอีกอะเลย name tag ไม่ขาย name tag นี่ไง เอามาให้หมดฮะ จัดทุ่มไม่อั้น เพื่อนน้อนหมึก โอ้ แค่นี้ยังเหรอ ขายแค่นี้ยังเหรอ อ่ะ แค่นี้ก็พอ สิบหกอัน โอเค เราผมจะตัดไปที่ผมเจอน้องเลยละกัน อ่ะ หาได้สักพักเจอแล้วฮะ น้อนหมึกเรืองแสงอย่าเพิ่งไป ไปตรงนั้น name tag ทำงาน ฟึบ แล้วก็ อ๋อ ตรงนี้มันตายไปตัวหนึ่งนี่ มีซากมันอยู่ name tag ทำงานแล้ว แล้วก็ชิ่งฮะ โอ้โห กว่าจะเจอ วนหาอยู่ตั้งนาน จบพิกัดบ้านไว้ละ ไม่ต้องห่วงฮะ อันนั้น เอ้ย นั่นไงเจอแล้วอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้ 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 โอเคฮะ ไหนอีกเอ่ย ตรงนี้ เจอแสงปุ๊บ จัดการ นั่นออสโลโตฮะ น้องออสโลโต เดี๋ยวนะ อย่า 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 อย่าเอาปลาหมึกฉันไป เอ๊ะ หรือว่ามันกินแต่ปลาวะ ไม่รู้เหมือนกันฮะ สลามันเดอร์มันเป็นนักล่านะทุกคน มันจัดอยู่ในนักล่า ปลาตัวเมื่อกี้ลอยเมื่อกี้น่าจะเป็นฝีมือของน้อนแหละ ทุกคน ผมว่าผมเอาไปสองตัวก่อนแล้วกันนะฮะ ตัวที่เหลือเดี๋ยวผมค่อยมาหาหลังไมค์เอาสองตัวนี้ ขึ้นทีละตัวใช่ไหม ต้องขึ้นทีละตัว ใส่ name tag แล้วนะ ถ้าหายอีกนี่ผมกรี๊ด ใส่ name tag แล้วนะเจ้าใส่ name tag แล้วนะ น้องหมึก น้องหมึก โลมาผมไม่คิดจะจับหรอก โลมาเลี้ยงยากนะทุกคน อ่ะ มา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 ขึ้นมา สักตัวนึงอ่ะ ผมปล่อยตัวนึงไปก่อน ปล่อยตัวนึงไปก่อน แล้วตัวนึงขึ้นมา เอาก็ผูกไว้ดิ เออ ง่ายดี อ่ะ ถ้าเกิดน้องอย่า อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตายนะ ขึ้น เอ้ย ไม่ใช่ตรงนู้นมานี่ โอ้มันลำบากเลยลำบากเนี่ยเอามือมานี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่คือ เออนั่นแหละอย่างเงี้ยนั่นแหละนั่นแหละอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแหละ ขึ้นมาอีกเฮ้ย เออ อ่ะ ขึ้นมาครับ คุณหมึก คุณหมึกขึ้นมา ก็เอาบล็อกไปกันมันฮะ อย่างนี้ เอากัน ขึ้นมา ขึ้นมาดิเฮ้ย ขึ้น ขึ้น โอ้ยหมึกมัน โอเค ติดยัง ขึ้นมาหรือยัง ขึ้นมา ไต่น้ำมา นั่นแหละ นั่นแหละ ได้แล้ว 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 ตามน้ำมา ด่วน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 เอาน้องออสลาโตไปปล่อยในนี้ แล้วก็ตักน้ำมา อย่างงี้ อุ้ยผมลนลานหมดแล้วอะ ผมพูดลนลานเลยทุกคน โคตรจะลนลานเลยอะ อย่าเพิ่งตาย Hero never die เข้าใจไหม รู้จักคำว่า hero never die ไหม ถึงนายไม่ใช่ฮีโร่นายเป็นหมึกก็เหอะแต่นายห้ามตาย ไม่ ฉันลากนาย ถ้านายตายตอนนี้ฉันลากนายมาประมาณ ประมาณเกือบจะชั่วโมงละ ไม่ดิ ฉัน ฉันยุ่งกับนายมาชั่วโมงหนึ่งแล้วด้วยซ้ำ เพิ่งตายนะน้องหมึก อย่าเพิ่งตาย และอย่าเพิ่งไปเกยตื้น เออ อันนี้อุดก่อน ไม่ให้น้องออก เออ อีกตัวนึงล่ะ อีกตัวนึง อีกตัวนึง Hero never die get ป่ะ Hero never die อ่ะ นี่ไง น้องไม่ตาย น้องยังอยู่ตรงนี้ เออ โอเค มาเร็ว มาเร็ว เออ มึงมาดูหนังจีนอีกเนี่ย ขึ้นมา โอเค โอ้เข้าใจแล้ว น้องน่าจะ respawn จริงๆทุกคน น้องน่าจะ respawn จริงๆฮะ มาเร็ว เข้ามา เข้ามาดิเฮ้ย เออ โอ้ เข้ามา เออ มานี้ มาตรงนี้ เร็วๆ ครับผม มาเร็ว มาเข้ามา น้องหมึกนี่น่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้าน ที่ต้านไอ้ ไอ้เชือกได้ที่สุดแล้วมั้ง ต้านหลีดได้เยอะที่สุดละ น้ำ อย่างงี้ อ่ะ ขึ้นมา ขึ้น ขึ้นดิเฮ้ย ขึ้น ขึ้น เออ เออ นั่นแหละเขาลงแล้ว เอ้า ขึ้น ขึ้นมา นั่นแหละเขาลงมา เขาลงมาดิเฮ้ย เออ นั่นแหละ เออ กว่าจะได้ มาเร็ว มาเร็วน้องหมึก เดี๋ยวน้ำบ้า ขึ้นมา เออ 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 ดีแล้วผมเอามาแค่ ดีแล้วผมเอาพอแค่สองตัวนั่นแหละ ผม โอ้ สองตัวขนาดนี้ทุกคน เอามาอ่ะ หายากก็หายากใช่ไหม เอามาก็ เอามาก็เอามา ก็ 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 ก็พอถือไปไถนะฮะ แต่ว่าเวลาบรรจุยาก ยากอ่ะ เวลาเอาน้องเข้าตู้ทุกคน เชื่อมใจไปกับลมและฟ้า มาเร็ว เรียบร้อย โอ้ น้ำตาจะไหล เออ เสร็จสักที เออ เสร็จแล้วฮะทุกคน ตู้น้องหมึกของเรานะฮะ เสร็จสักที อือ โอ้ย ขอร้องอย่างเดียว น้องอย่าง เอะ อย่างโง่ไปเกยตื้นตายอีกนะ มาทุกคน เอาถังน้ำมา ตัก ตัก จากนั้นก็ตรงนี้ จะเสร็จแล้วฮะ โอ้ย ใช้เวลานานจริงๆ มาตรงนี้ ขึ้น จึ๊บ ชึบ โอเค ปึ๊บ โอ้โห วางด้านในเพื่อ ขุด ปึ๊บ อ่ะ โอเคฮะ แล้วก็ว่าของมันตกแต่งนะฮะ อย่างนี้ อย่างนี้ ปึ๊บ หญ้าทะเลนิดนึง หญ้าทะเลหน่อยนึง อ่า ทีนี้เสร็จแล้วฮะทุกคน ชึบ ปึ๊บ โอเคฮะทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็มีประมาณใครชอบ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 เกม Minecraft ใครชอบผมเอ่อรบกวนกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามด้วยผมเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันบ๊ายบายผมอันนี้คือทำฟาร์มอันนี้คือแบบน่าจะเป็นอย่างอย่างสุดท้ายแล้วมั้งที่ผมจะหาได้นะน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดสุดท้ายแล้วที่ผมหาใน หนึ่งจุดสิบเจ็ด เนาะคลิปหน้าจะเป็นยังไงนั้นก็ติดตามกันต่อแล้วผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ